ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับอรุณสวัสดิ์ในตอนเช้านะครับตอนนี้ผมก็ตื่นขึ้นมาเวลา หกโมงเช้านะครับเพื่อที่จะให้ท่านผู้ชมได้มาชมวิว ในตอนเช้านะครับตอนที่พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นจากขอบฟ้านะครับ ผมมอง จากภายในเต็นท์โดม ดี หนึ่ง นะครับที่มองทะลุออกไปด้านนอกจะเห็นเส้นขอบฟ้านั้นนะครับที่ตัดอยู่กับ แสงพระอาทิตย์ที่กำลังจะ โผล่ขึ้นมาจากเส้นขอบฟ้านะครับเป็นแสงสีแดง ที่สวยงามมากนะครับบรรยากาศในตอนเช้าที่อยู่ในที่พัก Chill and View นะครับ ซึ่งผมก็ได้ทำคลิปที่พักที่ Chill and View เขาค้อมาสองคลิปแล้วนะครับในคลิปในช่วงตอนกลางวันกับคลิปในช่วงตอนเย็นตอนกลางคืนนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ให้ท่านผู้ชมได้ชมบรรยากาศในตอนเช้านะครับที่ ตื่นมาเพื่อรับแสงอรุณในยามเช้านะครับ กับบรรยากาศที่ เส้นขอบฟ้าที่สี แดงสีเหลือง ตัดกับท้องฟ้านะครับกับเงา สีดำของภูเขาที่อยู่ด้านหน้านั้นนะครับ เป็นบรรยากาศที่สวยงามมากนะครับในที่พักของ Chill and View ที่เขาค้อนะครับ บรรยากาศที่อยู่ด้านหลังนั้นเราก็สามารถที่จะเห็นดวงจันทร์นะครับ ได้อย่างชัดเจน ซึ่งตอนนี้ ก็ เริ่มมีแสงสว่าง มากขึ้นนะครับ เราก็จะมองเห็น ท้องฟ้า กับภูเขาที่อยู่ด้านหลัง ที่พักที่ Chill and View นั้นนะครับเราสามารถที่จะมองเห็นวิวได้รอบสามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับ นี่ครับบรรยากาศในช่วงยามเช้า ให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่าแสงไฟที่ กำลังจะสว่างขึ้น สว่างขึ้นพระอาทิตย์กำลังที่จะลอยขึ้นมาจากเส้นขอบฟ้านะครับ ทำให้เราได้มองเห็นภาพความสวยงามในช่วงตอนเช้า อยู่ตรงบริเวณที่พักของ Chill and View นะครับ ครับเดี๋ยวผมจะพาเดินขึ้นไปสู่ด้านบนนะครับที่สองคลิปที่ผ่านมานั้นยังไม่ได้ ถ่ายทำให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับอยู่ด้านบนนี้ก็จะเป็น บริเวณศาลานะครับ กับทางเดิน ที่ให้เราได้มองเห็นภูเขาที่อยู่ด้านนู้นเลยนะครับ ได้สอบถาม เจ้าของเขาว่าภูเขานั้นชื่อว่าเป็นภูเขาผาตัดนะครับที่เห็นอยู่ด้านหลังนั้น กับบรรยากาศอยู่ด้านหลังของที่พัก Chill and View นี้นะครับ ตรงนี้ด้านหลังถัดไปนั้นนะครับ เนี่ยตรงนี้ผมให้ดูรอบๆก่อนนะครับว่าตรงศาลานั้น เลยถัดศาลาไปนั้นนะครับก็จะเป็นทางเดินลงไป ตรงที่พักนะครับ หรือไปที่ห้องที่ติดต่อที่พักอยู่ด้านล่างนั้นนะครับ ครับตรงศาลานี้ก็จะมองเห็นผ่าน บ้านที่เป็นบ้านกล่องนี้ออกไปนะครับ กับบรรยากาศที่อยู่ในส่วนบนของ Chill and View นะครับ จุดนี้ก็เป็นจุดที่สามารถที่จะจอดรถด้านบนได้นะครับ แต่ว่าก็จะอยู่ไกลจาก เต็นท์พักนะครับ เต็นท์โดม ถ้าท่านผู้ชมจะมาจอดด้านบนนี่ก็ต้องเดินไปอีก ที่หนึ่งนะครับ ถนนเส้นนี้นะครับ Chill and View นี้ อยู่ใกล้ๆกับที่พักอีกที่หนึ่งนะครับ เป็นป่าสนเป็นวิลล่าป่าสนนะครับ แล้วก็เป็นป่าสนเป็นที่เที่ยวอีกที่หนึ่ง ขับรถเดินขับรถตรงไปจากเส้นนี้นะครับ ด้านขวามือนี่เป็นทางเข้ามานะครับ สามารถที่จะเข้ามาจอดรถของ Chill and View หรือขับรถตรงไปเพื่อที่จะไปเที่ยวป่าสนหรือ วิลล่าป่าสนก็ได้นะครับ ระยะนี้ไม่ไกลนะครับ จากปากทางเข้าไปถึง ป่าสนระยะทางแค่เจ็ดร้อยเมตร นะครับ ถ้าเรามองจากด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นมุมสูงสามารถที่จะมองเห็น ที่พักของ Chill and View นะครับ กับมองเห็นบรรยากาศ ภูเขาที่อยู่ด้านหลังนั้นได้ อย่างรอบสามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับ กับเห็นป่าสนนะครับ ท่านท่านผู้ชมจะเห็นป่าสนนี่เยอะแยะเลยนะครับ ตรงนี้เป็นทางที่เดินออกมานะครับ แล้วก็ ขับรถนิดลงไปที่จะไปวัดผาซ่อนแก้วได้เลยนะครับ ครับที่พัก Chill and View นั้นนะครับ ก็จะมีจุดที่ สำคัญสำคัญอยู่ก็คือวัดผาซ่อนแก้วที่อยู่ใกล้นะครับ กับวิลล่าป่าสน หรือเป็นสวนสนที่ให้เราไปถ่ายภาพสวยงามนะครับ กับอีกที่แห่งหนึ่งนะครับ ก็คือโรงเตี๊ยม สุดขอบฟ้านะครับ เพราะนั้น จุดที่พักของ Chill and View นั้นผมว่าเหมาะสมนะครับที่ท่านผู้ชมถ้าเกิดว่าอยากจะมาพักกับวิวที่ได้วิวสามร้อยหกสิบองศา แล้วก็อยู่ใกล้กับสถานที่ ท่องเที่ยวด้วยนะครับ ถ้าท่านผู้ชมนะครับที่อยากจะมาท่องเที่ยวที่เขาค้อนะครับ ถ้าท่านผู้ชมได้ดูคลิปนี้แล้วนะครับ ผมก็ขอแนะนำที่พัก Chill and View นะครับ สามารถที่จะติดต่อหรือสอบถามจองที่พักได้เลยนะครับ ครับบรรยากาศในตอนเช้านี่อากาศดีมากเลยนะครับ ช่วงเช้าผมตื่นมาผมดูที่อุณหภูมินะครับ เขาอยู่ที่ สิบเอ็ด องศาเลยนะครับ ก็ถือว่านอนหลับเมื่อคืนนี้ก็นอนหลับแบบสบาย แต่ก็มีความเย็นอยู่นะครับ นี่ครับเราเห็นแสงพระอาทิตย์แล้วนะครับที่ โผล่ขึ้นมาเหนือยอดภูเขานั้นนะครับนี่ครับ เห็นดวงอาทิตย์ ที่โหช่วงเช้าๆนะครับอยู่ในจุดมุมสูงนะครับของ Chill&View เราก็จะมองเห็น ที่วัดผาซ่อนแก้วนะครับพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์องค์สีขาว ที่โดดเด่นเป็นสง่านะครับกับ เจดีย์ผาซ่อนแก้วนั้น ไม่ไกลกันนะครับสามารถที่จะจอดรถหรือว่าจะเดินถ้า ท่านผู้ชมอยากจะขับรถไปจอดก็สะดวกนะครับไม่ไกลมาก กับบรรยากาศที่พักที่อยู่ ตรงบริเวณจุดนี้นะครับนี่ครับป้ายทางเข้าของ Chill&View นะครับ ถ้าท่านผู้ชมขับรถผ่านมาทางเข้าจะอยู่ติดถนนเส้นที่จะไปโรงเตี๊ยมสุดขอบฟ้าของเขาค้อเลยนะครับครับบรรยากาศยามเช้านี่โอ้โหสวยงามจริงๆเลยครับ ที่เขาค้อนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ นะครับที่มาเขาค้อก็จะมาชมบรรยากาศ ในช่วงหน้าหนาวหน้าหนาวก็มาชม มาตากอากาศนะครับ มาชมบรรยากาศในช่วง อากาศหนาวกับในช่วงหน้าฝนนะครับมาชมทะเลหมอก ช่วงหน้าฝนจะเห็นทะเลหมอกนี่ลอยมาเต็ม พื้นที่บริเวณนี้เลยนะครับ ตรงที่องค์พระพุทธเจ้าห้าพระองค์นั้นก็จะเห็นเมฆที่เป็นทะเลหมอก ไหลผ่านไปอย่างสวยงามเลยนะครับเพราะนั้นจุดที่เป็นจุด เขาเนินเขาสูงนั้น ก็เป็นจุดหนึ่งสำหรับที่พักที่นักท่องเที่ยวชอบมาพักนะครับเพื่อที่จะมาชมวิวที่อำเภอเขาค้อนะครับนี่ครับพระอาทิตย์ ที่อยู่ตรงบริเวณ ยอดเขานั้นโอ้สวยงามมากเลยนะครับกับต้นสนที่อยู่ข้างถนนนั้น สวยงามจริงๆนะครับท่านผู้ชม นะครับแล้วก็จะมองเห็น พระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์นะครับองค์สีขาว กับ มาเจดีย์ของผาซ่อนแก้วโอ้โหสวยงามจริงๆเลยนะครับ ครับสักครั้งหนึ่งได้เรามาท่องเที่ยวตากอากาศนะครับสูดอากาศบริสุทธิ์ผมว่ามันก็จะทำให้ ร่างกายเราสดชื่นนะครับกับมอง ภูเขาป่าสน ที่สวยงาม อยู่แบบธรรมชาติอยู่ตรงภูเขา อยู่ในตรงบริเวณนี้นะครับของ ที่พัก Chill&View ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่เป็นจุดที่อยู่มุมสูงนะครับ ทำให้เราได้มองเห็นบรรยากาศที่สวยงามสุดฟินเลยนะครับ ที่พักอยู่ตรงบริเวณนี้ นี่ครับบรรยากาศในช่วงเช้านะครับที่เต็นท์โดมสีขาวสะท้อนจากแสงพระอาทิตย์นะครับ กับท้องฟ้าสีครามทำให้เราได้ ชมภาพความสวยงาม ของที่พัก Chill&View นะครับ บรรยากาศรอบๆของบริเวณที่พัก Chill&View นั้นนะครับก็ โอ้โห ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้านะครับก็เป็นเนินเขา ที่เป็นสนามหญ้านะครับกับด้านหลัง เราก็จะมองเห็นป่าสน อยู่ด้านซ้ายก็จะมองเห็นภูเขา อยู่ด้านหลังก็ภูเขาล้อมรอบนะครับ เป็นบรรยากาศที่ ผมว่าจุดนี้ก็เป็นน่าเป็นจุดเช็คอินอีกจุดหนึ่งนะครับของนักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวที่เขาค้อนะครับเสร็จแล้วก็มาเที่ยวมาไหว้ พระที่วัดผาซ่อนแก้วนะครับ นี่ครับบรรยากาศในตอนยามเช้าเช้านะครับของที่พัก Chill&View ช่วงเช้านะครับเขาก็จะมีอาหาร ไว้ให้บริการนะครับ ครับท่านผู้ชมผมจะมานอนชมบรรยากาศ สูดกลิ่น แสงอายแสงพระอาทิตย์ในยามเช้าเช้านี้ก่อนนะครับ ผมว่าอากาศดีมากเลยต้องเอาผ้าห่มมานอนดีกว่านะครับชมบรรยากาศ โอ้เย็นสบายนะครับอยู่ตรงบริเวณตาข่าย ด้านหน้าของเต็นท์โดม ดีหนึ่งนี่นะครับ กับแสงแดดที่อ่อนๆในตอนเช้าๆนี่นะครับเมื่อเรามองเห็น ความสวยงามของบรรยากาศที่อยู่ด้านนอก โอ้สักครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศ สูด รับโอโซนที่ เย็นสบายในตอนเช้าๆนี้นะครับ ผมว่าก็ได้ความสดชื่นอีกแบบหนึ่งนะครับท่านผู้ชม ถ้าเราได้มีโอกาสนะครับเดินทางมาท่องเที่ยวนะครับ หรืออยากจะหาที่พัก ที่เขาค้อนะครับนี่ครับจุดนี้ก็เป็นบ้านพักที่ จะใช้ในการติดต่อห้องพักนะครับ ที่อยู่ด้านล่างนี้ ครับท่านผู้ชมครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมในคลิปนี้อย่าลืมฝากกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้นะครับสวัสดีนะครับ